สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Nikon FM2 นะตัวนี้เป็นรหัส C19 นะตัวนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก่อนที่จะจัดการนะครับ ก็คือมันเป็นสนิมภายในด้านในนี้เป็นสนิมหมดเลย แล้วก็เปิดฝาหลังไม่ออก สาเหตุที่มันเปิดฝาหลังไม่ออกเนี่ย เพราะว่าด้านในเนี่ย เห็นไหม มันเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิม ด้านในเป็นสนิมเยอะมาก แล้วก็ตัว body เนี่ย นี่นะ พวกตัว body เนี่ยเปลี่ยนไปทั้งตัวนะครับ เพราะว่า ตัวหนามเตยเนี่ยเป็นสนิมติดภายในนี้ แล้วก็มันเสียหายค่อนข้างหนักนะ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปทั้งตัว body เลยดีกว่านะครับ ทีนี้ เปลี่ยนตัว body ไปเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติส่วนตัว Prism เนี่ย ที่ผมถ่ายให้ดูเห็นไหมมันจะ มีจุดๆก็คือปริซึมเสื่อมนะครับ แล้วก็ focus screen เนี่ยเป็นจุดล้างไม่ออกแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ตัวกระจกเนี่ยก็เป็นรอยดำๆด่างๆนะครับ เนื่องจากสนิมนะ ก็คือถ้าเกิดใส่เลนส์ไปเนี่ยเอาไปใช้เนี่ย มันก็จะแทบจะมองไม่เห็นเลย อันนี้แจ้งไว้เพื่อทราบนะครับ แล้วก็ตัว กระจังด้านหน้าเนี่ยตัวโลโก้ที่เขียนว่า Nikon เนี่ยเหมือนเป็นของสีดำนะครับ แล้วก็ไปทำสีมานะ เพราะว่าผมถอดดูด้านในเนี่ย ด้านในมันเป็นสีดำ เนี่ยตอนลอกออกมามันเป็นสีดำ ปกติแล้วมันจะเป็นสีขาวๆนะครับ ตัวของสีเงินเนี่ย ปกติแล้วอ่ะผิวด้านในมันจะเป็นสีขาวๆนะ อันนี้แจ้งไว้นะครับ อ่ะทีนี้ มา test เรื่องการทำงาน ผมเริ่มจากตัวนับฟิล์มก่อนแล้วกัน จะ test ไปประมาณถึง8นะครับ อันนี้2ละ 3 4 5 6 7 8 restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ เห็นไหม รีไปที่ S ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ ต่อมาดูภายในผมล้างทำความสะอาดให้แล้วนะ ตรงเนี้ยมันเป็นคราบที่เกิดจากสนิมนะครับ เอาไม่ออก อันนี้คือตัว body ใหม่นะ คือตัว body เก่าเนี่ย ผมจะแจ้งว่าถ้าเกิดเรา ล้างเนี่ย พวกสีตรงนี้มันจะหลุดออกไปนะ เนี่ย พวกสีตามตรงเนี้ย มันจะหลุดเห็นเป็นสีโลหะเลยนะครับ แจ้งไว้ก่อน อันนี้ก็ ทำจัดการ ให้ละบุกันแสงให้แล้วนะครับ ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว Double Exposure ถ้าเกิดกด Double Exposure เนี่ย ตัวหนามเตยมันจะไม่หมุน Double Exposure คือตรงนี้ ตัวถ่ายซ้อนนะ ดึงไว้แล้วก็ขึ้นชัตเตอร์ เห็นไหมหนามเตยมันจะไม่ขยับ อีกทีนะ ถ้าเราไม่กดตัว Double Exposure ก็คือหนามเตยมันจะวิ่ง ตัวนี้เป็นตัว reload ฟิล์มกลับ ถ้าไม่กดเนี่ยมันก็จะเลื่อนไม่ได้ ถ้ากดปุ๊บก็จะโหลดฟิล์มกลับได้ test ให้ดูนะครับว่ามันไม่ติดแล้ว ตอนแรกมันติดแล้วก็ขึ้นฟิล์มไม่ได้เลย เนื่องจากสนิมนะ อ่ะ ต่อมาผมจะ test เจ้าตัวชัตเตอร์แล้วกันชัตเตอร์ B 1 2 4 8 15 30 ต่อไปเป็น 60 125 250 และ 500 ต่อไปเป็น 1,000 พวก speed ชัตเตอร์สูงๆเนี่ย คือถ้าเกิดมองผมถ่าย test ถ่ายด้วยวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนื่องจาก frame rate ของวิดีโอมันตาม speed ชัตเตอร์ไม่ทันนะ แต่ถ้าเอาไป test แบบผมเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยส่องไฟแรงๆเนี่ยมันจะมองเห็นนะครับว่าม่านมันเปิดเต็ม อันนี้แจ้งไว้ก่อน เพราะในวิดีโอบางทีมันไม่เห็นนะ ต่อไปเป็น 2,000 นะครับ มันเปิดเต็มนะ อันนี้ speed 4,000 ผมรับประกันเรื่องนี้ให้นะ เพราะว่าในวิดีโอเนี่ยมันถ่ายไม่ได้ อ่ะ ต่อมาเป็นตัวปรับ ISO ตัวปรับ ISO ไม่ติดขัดนะครับ อันนี้สูงสุดที่ 6,400 ต่ำสุดจะอยู่ที่ 12 ไม่ติดขัดนะ ผมจะตั้งไว้ที่ 100 ตัวดึงที่กอฟิล์มขึ้นเนี่ย ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผม test ให้ดูว่ามันทำงานเต็มระบบนะ ถ้าไม่กดเนี่ยมันดึงออกไม่ได้ ต้องกดก่อน นี่นะครับ ต่อมาผม test เจ้าตัว ตั้งเวลาถ่ายนะครับ timer นะ นี่นะ timer วิ่ง อาจจะไม่ได้ยินเสียงลานมัน เพราะว่าล้างมาใหม่ มันจะ smooth ทำงานนะครับ ต่อมาเป็นตัวเช็ค depth ถ้ากดเนี่ย เห็นไหมกระเดื่องด้านในมันจะโยกตาม บางตัวมันจะค้างนะครับ แล้วก็อันนี้ ตัว วงแหวนปรับ F เนี่ย ไม่ติดขัดนะครับ คือเวลาเอาไปใช้เนี่ย ตัววงแหวนเนี่ยมันจะปรับตามค่า F มีผลต่อวัดแสงโดยตรง ไม่ติดขัดนะ ตัววัดแสงใช้ได้นะครับ ตัวนี้ กล้องตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าลายสายไฟใหม่หมดนะ เกือบหมด มี2เส้นที่ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นส่วนที่อยู่ในห้องกระจก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ ตลับชัตเตอร์ มีแค่2จุดที่ไม่ได้เปลี่ยนเท่านั้น นี่คือ สถานะไฟวัดแสงนะ มันเลื่อนทั้งบวกทั้งลบนะครับ แต่ในนี้มันอาจจะถ่ายยากหน่อย แต่ทำงานตามปกติ เนี่ยพอผมปรับค่า speed เนี่ย มันจะเลื่อนตาม ก็คือทำงานตามปกติ วัดแสงไม่ได้เสียอะไร เพียงทำความสะอาดให้แล้วก็เดินสายไฟใหม่หมดนะ อื่นๆ ให้ดูสภาพโดยรวม สีตรงนี้มันหลุดออกไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยน body ใหม่ไปนะ แล้วทีนี้พอเวลาล้างพวกคราบอะไรต่างๆเนี่ย สีมันหลุดออกไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำสีให้นะ ต้องรอจนกว่าผมจะเคลียร์งาน ทั้งหมดหมดก่อนนะ อาจจะ เดินเรื่องทำสีต่อ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ อื่นๆ ไม่น่าจะมีอะไรให้ test ละ น่าจะ test ไปทั้งหมดละ ให้ดูสภาพโดยรอบนะครับ ฝาหลังนี้ มันก็ลอกของมันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ สีเนี่ย ฝาหลังไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวที่เปลี่ยนไปมีเพียง body ทั้งชุดนี้นะครับ โอเค อื่นๆไม่มีอะไรละ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ เรื่องการทำงานเต็มระบบ โอเค ผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ